นี่เดี๋ยวเราจะแกงปลาดุกใส่ผักมะระนะคะ เป็นแกงอ่อมปลาดุกใส่มะระ ใส่ยอดใบมะระนะคะ มะระเราได้เยอะมากค่ะ อันนี้คือปลาดุกที่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ มีน้ำกำลังเดือดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาลงนะคะ ใส่ปลาร้าเข้าไปนิดนึงนะคะ ก็ใส่พริกเข้าไปแล้วก่อนหน้านั้น เดี๋ยวรออีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักเข้าไปนะคะ ใส่ผักนะคะ ก็มีใบมะระ ยอดมะระ แล้วก็มี ผักติ้ว มะเขือพวง มะระ แล้วก็ใส่ใบแมงลักเข้าไปด้วยนะคะ เพิ่ม เพิ่มความหอม เราก็จะได้แกงอ่อมมะระใส่ปลาดุกนะคะ ปลาดุกนา หาเอง ซึ่งเป็นการแกงที่จะไม่ได้มีน้ำเยอะนะคะ แล้วก็รสชาติก็จะออกขมๆนิดนึง แล้วก็จะหอมด้วยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ